ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสารคาม ขอขอบคุณหลายๆนะครับ เอฟ ซี ในประเทศก็ดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวสารคามคือเก่า ก็สิมาเว้าเรื่องปอบพี่น้อง ปอบพ่อใหญ่ขายผักคือเก่าหั่นล่ะ บัดนี้มันเริ่มเข้มข้นแล้วพี่น้อง เริ่มม่วนแล้ววันเถาะอืมแต่ว่าทางปอบนี่เริ่มแก่ขึ้นพี่น้อง เริ่มแก่ขึ้นวันเถาะอืมก็มาฟังต่อว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ มื้อนั้นวันเถาะทางพ่อใหญ่หมอธรรมทางหลวงพ่อนี่โอ้ยแล่นวันเถาะพี่น้องแล่นนี่เทิงตกสร้างพี่น้องคันแม่นในหนังนี่แล่นลงโอ่งอืมอันทางนี้อยู่ทุ่งนาหั่นแล่นลงสร้างเทิงตกสาเทิงโอ้ยหมองออกลอกมันเถาะแล่นหนีปอบมันเถาะแล่นบักสุดชีวิตล่ะพี่น้องทั้งผู้แม่ย่าแม่หญิงเทิงผู้เฒ่าผู้โถนี่ไล่เบิดมันเถาะมันบ่เว้นเลยมันเถาะอืมไล่แบบสิกินให้ได้ล่ะพี่น้องสิกินให้ได้อะไล่บัดนี้ทางพ่อใหญ่หมอธรรมนี่สี่ห้าคนนี่แตกกันไปเบิดเถาะสิ่งของหยังนี่บ่เอาจักแนวเออเอาชีวิตให้รอดก่อนว่าเถาะอืมทางชาวบ้านว่าน่ะพากันแล่นเด้บัดเนี่ยอืมพากันแล่นหมู่ชาวบ้านก็แล่นกันไปละหมู่ปอบก็ไล่กันไปละบัดนี้มาเว้าต่อเรื่องมาเว้าฮอดเรื่องอันพญาปอบบัดพี่น้องพญาปอบนี่พอตะไล่แล้วมาเว้ากับพ่อใหญ่ขายผักเด้บัดนี้เอิ้นเอิ้นเอิ้นกูมานี่สิให้กูกินหยังพะนะว่าอืมสิให้กูกินหยังพะนะว่าบัดนี้ทางพ่อใหญ่หมอไอ้พ่อพ่อใหญ่อั่นปอบขายผักนั่นว่านั่นเด้หมอธรรมผู้นั้นเด้ที่ไปสิงไว้นั่นพะนะว่าโอ้ยพอดีละปอบลูบปากไปเลยแหละพี่น้องอืมก็ดีกันละพะนะว่ามื้อนี้ได้ผู้เดียวก็เอาผู้เดียวล่ะพะนะว่าทางพญาปอบนี่ลิ้วไปเลยพี่น้องอืมกินก่อนมันเถาะแต่ว่าบริวารปอบนี่ไปกินเป็ดกินไก่พ่อใหญ่อุดพู้นแหล้วเถียงนาข้างๆกันพู้นแหล้วเสียงเป็ดเสียงไก่แตกสวดๆแหล้วพี่น้องอ่าแต่ว่าทางพญาปอบนี่โอ้ยหวานปากแล้วเนี่ยไปกินพี่น้องไปกินไปเข้าก็ซ้ำกินนั่นล่ะพี่น้องพ่อใหญ่หมอธรรมอีกผู้หนึ่งนั่นน่ะว้ายซ้ำตายแล้วพี่น้องบัดนี้พญาปอบกินแล้วเด้บัดนี้บริวารต่อไอ้บริวารปอบให้กินต่อบัดนี้อืมบริวารปอบให้กินต่อบัดเถาะกินโตนั่นแหน่โตนี้แหน่บัดเนี่ยเอาไปเอามาพ่อใหญ่หมอธรรมนั่นตายบัดเนี่ยโอ้ยตายอ่อนซ้อนเลยบัดเนี่ยอืม บอกแล้วขนลุกพี่น้อง ทางพญาปอบเด้เพิ่นอิ่มอะอ่าเพิ่นอิ่มเพิ่นก็ว่า มึงเอิ้นกูมาอีกเด้อพะนะว่า รอบหน้านี่กูกินหลายกว่าเก่าพะนะว่า ทางพ่อใหญ่ปอบขายผักกันว่า เออ ดีแล้วล่ะที่พญาปอบมาซอยพะนะว่า คันพญาปอบบ่มาซอยนี่จักสิเป็นจั่งใดพะนะว่า อืม บัดนี้พอแต่ปอบเว้ากันล่ะพี่น้อง ทางไทบ้านนั่นเถาะทางพ่อใหญ่หมอธรรมทางพระนั่น ทางชาวบ้านนั่นฮอดบ้านแล้วพี่น้อง อืมฮอดบ้านแล้วก็โอ้ยขนหนีดีฟอกันไปพู้นล่ะ ส่ำผีหลอกอะพี่น้อง อืมผีหลอกกับบักหัวโขนน่ะพี่น้อง อืม พอแต่เป็นจั่งซั้นแล้วว่าเถาะ ตกยามมื้อเช้ามาเดะบัดนี้ ไทบ้านซากันแล้วบัดนี้แม่งปอบพ่อใหญ่ขายผักคือแก่คือเก่งกล้าสามารถพะนะว่า กินฮอดหมอธรรมตายผู้หนึ่งพะนะแม่งบัดนี้หมอธรรมไสสิมาฆ่าได้น้อทางชาวบ้านซากันน่ะ บัดนี้ทางพ่อใหญ่เฒ่าเดะบัดนี้พี่น้อง โอ้ เก่งขนาดเด้อปอบพ่อใหญ่ขายผักพะนะว่าพญาปอบมันก็เก่งพะนะว่า ทางพ่อใหญ่หมอธรรมเดะบัดนี้ โอ้ข้อยไปชวนผู้ใดมาอีกน้อมาช่วยกันอีกน้อพะนะว่า ข้อยต้องไปเกณฑ์พู้นล่ะทางจังหวัดอื่นพู้นล่ะพะนะว่าที่เพิ่นเก่งเก่ง ที่แบบ ปอบเข้าไปสิงอีกบ่ได้พู้นล่ะพะนะว่า ว่างหั้นนี่ ซุม หมอธรรมนี่ตายไปผู้หนึ่งพี่น้อง อืม ตายไปผู้หนึ่งหมอธรรมนั่น บัดนี้ พอแต่เว้าจั่งซั้นแล้ว ทางชาวบ้านก็มาประชุมกันแล้วพี่น้องว่าสิเอาจั่งใด เดี๋ยวนี้มันเริ่มกินคนแล้วอะเนาะ มันเริ่มกินพ่อใหญ่หมอธรรมอีกผู้หนึ่งน่ะเคราะห์ร้ายน่ะ อืม ทางปอบนี่ก็ แก่บ่ค่อย ทางชาวบ้านก็ บ่ยอมถอยว่าเถาะ อืม สิฆ่าปอบตัวนี้ให้ได้ว่าเถาะ <coughs> ก็ประชุมกันแล้วว่าสิเอาจั่งใด สิไปหาหมอธรรมทางอื่นมาช่วย จั่งซี้นะ ว่าสิมาฆ่าปอบตัวนี้ให้ได้ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มกินคนแล้ว จักหน่อยกินสัตว์ใหญ่ก็สิกินงัว เริ่มกินงัวกินหยังไปซั้นแล้ว บัดนี้ยามได้กินคนแล้วพี่น้องปอบอะ ยามได้กินคนก็สิ สิมาหาข้าวคนน่ะพี่น้อง สิมาหาข้าวคน สิมาหา จอบถ้าอั่น ไปกิน รกกินหยังไปซั้นนะ ยามคนสิออกลูก ยามงัวควายออกลูกนี่สิไปส่องไปจอบซั้นแหล้ว สิไปกินซั้นแหล้ว อือ ป่วยบ่ป่วยก็สิกินล่ะ ต่อไปอะมันเริ่มแก่ล่ะพี่น้อง ทางชาวบ้านก็ตกลงกันได้ว่าสิไปเอิ้นหมอธรรมมาอีกเด้บัดนี้พี่น้อง เริ่มแล้วมันเถาะเริ่มไปเกณฑ์หมอธรรมมาอีกมันเถาะเพราะหมอธรรมล็อตที่ชุดที่แล้วนั่นตายผู้หนึ่งสิไปเกณฑ์หมอธรรมจังหวัดอื่นมาซอยสิมาปราบให้ได้ละอืมก็ตกลงกันแล้วล่ะทางพ่อหมอธรรมเด้บัดนี้ก็ประชุมกันแล้วก็ยามมื้อเช้ามาแล้วก็ไปล่ะ ไปไปหาไปเสาะหาว่าหมอธรรมทางใดเก่งๆทางอีสานเฮาอะว่าผู้ใดเก่งๆแล้วก็ไปได้มาอีกอยู่เด้พี่น้องแล้วไปได้หมอธรรมมาอีกได้หลายกว่าเก่าบัดนี้พี่น้องเจ็ดคนแปดคนบัดพี่น้องอ่าบัดเนี้ยทางหมอธรรมก็คุยกันแล้วบัดเนี้ยโอ้ยข่อยบ่ย้านดอกข่อยสิจัดการมันมันสิเก่งปานใดพะนะว่าผู้หมอธรรมเว้ากันนะข่อยโอ้ยอาจารย์ข่อยก็เก่งข่อยเรียนมาคักๆเนาะข่อยก็สิจัดการล่ะพี่น้องทางหมอธรรมว่าโอ้ยเก่งปานใดปอบนี่ข่อยปราบมาหลายแล้วพะนะว่าหมอธรรมคุยกันมันเถาะอืมทางพ่อหมอธรรมว่าอั่นพู้นเด้ออีกจักอาทิตย์หนึ่งพู้นล่ะจั่งไปพ้อกันอยู่บ้านข่อยล่ะจั่งสิออกไปข่อยก็สิกลับบ้านไปก็สิไปอั่นนัดกันว่าเนาะกับทางหลวงพ่อทางชาวบ้านนั่นออกออกไปอีกว่าเถาะบัดนี้เว้ามาแล้วก็พอแต่ฮอดมื้อนั้นเด้พี่น้องบัดนี้นัดกันแล้วสี่มื้อห้ามื้ออาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทางหมอธรรมเพิ่นก็มาซั้นแหล้วเจ็ดแปดคนนั่นเพิ่นก็มาซั้นแหล้วเพิ่นก็มาก็ไสมันอยู่ไสพะนะว่าผู้หมอธรรมเว้าขึ้นน่ะเดี๋ยวเจ้าอย่าฟ้าวข้อยสิพาออกไปพะนะว่าค่ำจักหน่อยนี่ข้อยพาออกไปพะนะว่าก็พอแต่กินพากันกินข้าวแลงแล้วพี่น้องจักสองทุ่มล่ะดอกสองทุ่มโดยประมาณนั่นเถาะทางเมียก็ออกไปคือเก่าไปปูสาดปูเสื่อไว้เตรียมมันเถาะผู้เพิ่นสิไปซอยนั่นทางพ่อใหญ่เฒ่าก็เตรียมคนเตรียมวัยรุ่นเตรียมผู้พ่อลูกพ่อเมียมันเถาะออกไปซอยกันอืมผู้ทางหมอธรรมก็เตรียมอุปกรณ์น่ะเตรียมเด้บัดนี้พอแต่เตรียมแล้วเรียบร้อยก็มานัดกันแล้วก็ออกไปแล้วพี่น้องอ่าออกไปแล้วบัดเนี้ยออกไปโอ้ยหลายคนเติบพี่น้องประมาณจักยี่สิบสามสิบพู้นแหล้วบัดนี้บ่แม่นน้อยคือเก่าแล้วบัดเนี้ยบัดนี้กล่าวมาทางปอบพ่อใหญ่ขายผักบัดเนี้ยมาชุมนุมกันแล้ววันเถาะปอบเนี่ยมาชุมนุมกันแล้วมาเตรียมโตแล้วว่าสิกินคักๆล่ะรอบนี้พะนะว่าสิกินคักๆล่ะพะนะว่า บัดนี้พอตาม่วน พระหมู่เจ้าหมู่ชาวบ้านหมู่หมอธรรมออกไปฮอดว่าเถาะ ก็นั่งกันเรียบร้อยแล้วจัดพิธีจัดแต่งค่ายแต่งหยังให้เรียบร้อย พระก็นั่งสวดของเพิ่นนั่นล่ะ อืม ทางหมอธรรมก็เตรียมโตเตรียมหยังแล้วก็ ทางผู้เมียเด้บัดเนี่ย เฒ่า เจ้าออกมา เนี่ยทางหมู่พระหมู่เจ้าทางหมอธรรมมันสิมาซอยเจ้านี่ข้อยย้านเจ้าตาย เจ้าออกมาให้เพิ่นซอยพะนะว่า <laughs> พะนะว่าหมู่ปอบว่านี่ กูบ่ย้านดอกพะนะว่า โอ้ รอบนี้มาหลายเนาะพะนะว่า กูสิกินให้เบิดล่ะพะนะว่า บริวารกูก็หลาย ทางชาวบ้านหลายเนี่ยกูสิกินให้เบิดพะนะว่า ปอบว่าน่ะ ปอบก็ออกมาแล้วไปคุ้มกันออกมาแล้วพี่น้อง ทางพ่อลูกพ่อเมียไปคุ้มออกมาแล้ว อ่า ไปคุ้มออกมาบัดนี้ก็จับมันนอนลงพะนะว่าให้หมอธรรมว่า จับมันนอนลงพะนะว่า บัดนี้แผนใหม่แล้วพี่น้อง เอาเสียกไว้พี่น้อง ผูกแขนผูกขาล็อกใต้เตียงไว้เลยบัดเนี่ย อ่า ผูกแขนผูกขาล็อกใต้เตียงไว้เลย มันก็ดิ้นแล้วบัดเนี่ย ดิ้นแฮงก็บ่หลุดแล้วพี่น้อง อืม บ่หลุด บ่หลุดวันเถาะ ทางหมอธรรมก็เตรียมพิธีก็สวดขึ้นแล้วบัดเนี่ย อืม นำกันขึ้นแล้วบัดเนี่ย ปอบก็บ่ยอมมันเถาะ อืม ปอบก็สวดคือกัน สวดเอาบริวารนั่น พอจะสวดขึ้นพี่น้อง โอ้ย จักหมาหอน จักบรรยากาศวังเวงพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ สวดขึ้นแล้ว ทางปอบก็ดิ้นเนาะเถาะ เทิงแลบลิ้นออก เทิงโอ้ย เป็นตาย้านพี่น้องปอบนี่ เป็นตาย้านเด้อ เว้าเรื่องปอบนี่ ทางพ่อหมอธรรมก็เทิงได้แส้เทิงหว่านไฟ เทิงน้ำมนต์ เทิงมีดหมอ เทิงข้าวสารเสกว่าเถาะ อืม ซอยกันน่ะ รุมกันน่ะ อืม ทางผู้หมอธรรมผู้เพิ่นสวดเพิ่นก็สวดเนาะ ทางอั่นผู้ไล่เพิ่นก็ไล่มันเถาะ บัดนี้อั่นพ่อหมอธรรมว่า พ่อเฒ่า เจ้าไปเอาหม้อดินมาพะนะว่า เอาหม้อมาจักสี่หน่วยห้าหน่วยพะนะว่า ไปเอาไปวางไว้ใต้เตียงนั่นใต้ตะแคร่พะนะว่า ยามมันออกมาน่ะ เอามันเข้าหม้อให้เบิดพะนะว่า อย่าให้มันหนีรอดไปได้พะนะว่า หมู่ทางชาวบ้านก็ซอยกันน่ะเอาหม้อไปตั้งไว้ใต้เตียงมันเถาะใต้ตะแคร่มันเถาะตั้งไว้ตั้งไว้แล้วบัดเนี้ย หมอธรรมก็สวดขึ้นก็ไล่กันแล้วพี่น้องหมอปอบบัดนี้วีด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 พะนะอื้อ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 บ่ย้านสูดอกบ่ย้านสูดอกพะนะว่าปอบมันป๊าดเก่งแท้พะนะว่าตึงเสกับฟาดเข้ากับฮ้องโอ้ยบัดนี้ฮ้องบัดพี่น้อง มันหนีบ่ได้อะ มันถูกเสียกมัดอะพี่น้องฮ้องโอ้ยโอ้ยพะนะทรมานหลายทรมานหลายพะนะว่าอืมปอบมันน่ะฮ้องขึ้นน่ะทางหมอธรรมก็บ่ละแล้วมึงเป็นไผมึงพญาปอบบ่พะนะว่ามึงมาแต่ไสนี่พะนะว่ามึงเก่งนี่พะนะว่า ตายมื้อตายมึงล่ะมื้อนี้พะนะว่า พ่อใหญ่หมอธรรมว่า ปอบว่า โอ้ย ปล่อยผู้ข้าไปเถอะ ปล่อยไปเถาะ ปล่อยไปเถาะพะนะว่า ปอบมันเจ้าเล่ห์เด้พี่น้อง ปอบมันเจ้าเล่ห์มันเถาะ อืม หมอธรรมก็แส่หวายฟาดละพี่น้อง ข้าวสารเสกใส่ละ ทั้งขมิ้นทั้งว่านไฟมันเถาะ เออ นำเข้านำเข้ามันเถาะ ปอบก็ฮ้องมันเถาะ หมาก็หอนพี่น้อง โอ้ย คนก็ โอ้ย ตกใจกันไปแล้ว เทิงย้านเนาะ อืม บัดนี้ก็เว้ามาฮอดตอนนี้ก็ บ่าวสารคามก็เบิดเวลา ก็มารับชมรับฟังเบิ่งว่าปอบตัวนี้มันสิเป็นจั่งใด ขนาดหมอธรรมมาได้หลายแล้วมันสิตายบ่พี่น้อง ก็ลองมาฟังเบิ่ง ก็บ่าวสารคามก็ขอสวัสดีครับ